โรงเรียนบ้านคลองสองปาก เป็นโรงเรียนขนาดเล็ก สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ประถมศึกษาสตูล โรงเรียนตั้งอยู่หมู่ที่ แปด ตำบลสาคร อำเภอท่าแพ จังหวัดสตูล มีพื้นที่ทั้งหมด ยี่สิบสี่ ไร่ หนึ่ง งาน ยี่สิบสาม ตารางวา โดยมีเขตพื้นที่บริการจำนวนสองหมู่บ้าน ประกอบด้วย หมู่ที่ หก และหมู่ที่ แปด ตำบลสาคร อำเภอท่าแพ จังหวัดสตูล จัดการศึกษาระดับชั้นอนุบาลสอง ถึงชั้นประถมศึกษาปีที่ หก ภายใต้การบริหารงานโดย นายวรวิทย์สง่าบ้านโคก ตำแหน่งผู้อำนวยการสถานศึกษา มีจำนวนข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษา รวมทั้งสิ้นจำนวน สิบสอง คน นักเรียนจำนวน หนึ่งร้อยเจ็ด คน คำขวัญโรงเรียน เรียนดี กิจกรรมเด่น เน้นคุณธรรม นำประชาธิปไตย วิสัยทัศน์ของโรงเรียนบ้านคลองสองปาก มุ่งพัฒนาผู้เรียนให้มีคุณภาพตามมาตรฐานการศึกษา มีคุณธรรมจริยธรรม มีทักษะในการดำเนินชีวิตอย่างมีความสุข อัตลักษณ์ของโรงเรียน ยิ้มทักทาย แต่งกายสุภาพ เอกลักษณ์ของโรงเรียน เป็นเลิศทางวิชาการ เน้นด้านคุณธรรม โรงเรียนได้ดำเนินงานตามพันธกิจของโรงเรียนบ้านคลองสองปากดังนี้ หนึ่ง พัฒนาผู้เรียนให้มีคุณภาพ จัดกระบวนการเรียนการสอนที่เอื้อต่อผู้เรียนอย่างรอบด้าน โดยโรงเรียนจัดกิจกรรม โครงการส่งเสริมพัฒนาการเรียนรู้และเสริมทักษะเบื้องต้นของนักเรียนระดับก่อนประถม โครงการยกระดับคุณภาพผู้เรียนด้านผลสัมฤทธิ์ทางการเรียน และประเมินคุณภาพ เอ็น ที และ โอ เน็ต โครงการพัฒนานักเรียนสู่ความเป็นเลิศ โครงการจัดหาสื่อการเรียนการสอน โครงการตามนโยบายเรียนฟรี สิบห้า ปี โครงการระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียน สอง ส่งเสริมผู้เรียนมีคุณธรรมจริยธรรมที่ดีงาม มีทักษะในการดำเนินชีวิตอย่างมีความสุข โครงการพัฒนาคุณธรรมจริยธรรม และค่านิยมอันพึงประสงค์ โครงการส่งเสริมประชาธิปไตย โครงการสถานศึกษาสีขาวปลอดยาเสพติดและอบายมุข โครงการน้อมนำปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงสู่การเรียนรู้ สาม พัฒนาระบบประกันคุณภาพการศึกษาภายในสถานศึกษาที่มีคุณภาพ โครงการพัฒนาระดับประกันคุณภาพภายในสถานศึกษาอย่างยั่งยืน สี่ ส่งเสริมครูและบุคลากรทางการศึกษาให้มีความรู้ ความสามารถ ตามมาตรฐานวิชาชีพ โครงการส่งเสริมพัฒนาศักยภาพครูและบุคลากรทางการศึกษา ห้า พัฒนาบริหารจัดการศึกษาอย่างมีระบบตามหลักธรรมาภิบาล เน้นการมีส่วนร่วมและความสัมพันธ์อันดีงาม ผู้อำนวยการโรงเรียนใช้หลักธรรมาภิบาลในการบริหารงาน เน้นการมีส่วนร่วมและความสัมพันธ์อันดีงาม กิจกรรมประชุมครูและบุคลากรทางการศึกษา หก พัฒนาสถานศึกษาให้มีความร่มรื่น เป็นแหล่งเรียนรู้ที่เอื้อต่อการเรียนการสอน โครงการปรับปรุงภูมิทัศน์ โครงการปรับปรุงห้องเรียนชั้นอนุบาล เจ็ด ส่งเสริมสนับสนุนการมีส่วนร่วมกับชุมชนและหน่วยงานภายใน รางวัลแห่งความภาคภูมิใจ โรงเรียนได้รับรางวัลเสมาปปส ประเภทผลงานดีเด่น โครงการสถานศึกษาปลอดยาเสพติดและอบายมุข ระดับเงิน ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า ผลงานระดับทอง ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบ ผลงานระดับเพชร ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด และผลงานระดับรักษามาตรฐาน ระดับเพชร ปีที่หนึ่ง ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบห้า โรงเรียนได้รับรางวัล ไอ คิว เอ Awards ระดับดีเด่น ประเภทสถานศึกษาขนาดเล็ก จากสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน ประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ โรงเรียนได้ผ่านการประเมินจากสมส รอบที่สี่ จากสำนักงานรับรองมาตรฐานและประเมินคุณภาพการศึกษาในระดับการศึกษาปฐมวัยและการศึกษาขั้นพื้นฐาน ผลการประเมินอยู่ในระดับดีมากและดีเยี่ยม โรงเรียนได้รับรางวัลโรงเรียนคุณภาพมาตรฐานกิจกรรมวิทยาศาสตร์สำหรับเด็กปฐมวัย บ้านนักวิทยาศาสตร์น้อย ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบหก ถึงปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นักเรียนได้รับรางวัลชนะเลิศ การแข่งขันภาษาไทย เนื่องในวันภาษาไทยแห่งชาติ สองพันห้าร้อยหกสิบหก กิจกรรมการเขียนเรียงความ ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ สี่ถึงหก ระดับสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ประถมศึกษาสตูล นักเรียนได้รับรางวัลเหรียญทองชนะเลิศ กิจกรรมการแข่งขัน การสร้างสรรค์ภาพด้วยการปะติด ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ หนึ่งถึงสาม และระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ สี่ถึงหก ตั้งแต่ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบ เรื่อยมาจนกระทั่งปัจจุบัน ในงานศิลปหัตถกรรมนักเรียน ระดับชาติ ครั้งที่ เจ็ดสิบ ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ภาคใต้ จังหวัดสตูล นักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่หนึ่ง มีผลการประเมินความสามารถ ด้านการอ่านออกของผู้เรียน อาร์ ที สูงกว่าระดับจังหวัดและสูงกว่าระดับประเทศ นักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่สาม มีผลการประเมินคุณภาพการศึกษาขั้นพื้นฐานของผู้เรียนในระดับชาติ เอ็น ที สูงกว่าระดับจังหวัดและสูงกว่าระดับประเทศอย่างต่อเนื่อง